ว่า มึงใครเนี่ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับกู ช่วยมาหน่อยกันแล้วกัน อย่าอย่าอย่าเฮ้ยอย่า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 โอ้อย่าอย่าโอ้อย่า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 เย่มันหายไปไหนวะ เห็นตามไหมตามมันตาม มันไปไหนวะไปหามาดีกว่า เอ้เพื่อนอยู่ไหน
รัก
ไหนละ ปิดแมปดีกว่า กล้าแย่งเหรอ มานี่ เงียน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 เท่าไรเท่าไร
กูโดดมันทะลุ
งวมว้าย
ซี่ไอฮีไอฮี
เฮ้ยไม่เป็นไรมาสำรวจด้านนี้ก็ได้แมนบอกไกด์
บอกแม่แม่
ไอ้เหี้ย ทำต้นไม้เอ้ยทำอะไรวะ ทำ
อยู่ตั้งนานตายแล้วครับฟู โอ้ยมาเล่นสายสามมอดนะ โอ้ยโดนน้ำแข็งสองครั้ง
ฮะนั่นเมื่อกี้เจอแบบน้ำแข็งเหรอ เชี่ยมาก ไม่เป็นไรเรามาสำรวจเปิดแบบแป๊บเรามาสำรวจด้านนี้ดีกว่าจะเจอถ้ำก็เป็นได้ วันนี้นะครับเราจะมาสำรวจกัน
มึงไงขอความช่วยเหลือกู
ช่วยด้วยจะตาย <laughs> อันนี้กูจริงเนี่ยโอ้ยโอ้ย
มันตายแล้ว
มีเข้าใส่ทำไม
มันบ้าตาย
มันเข้าใส่ทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห
ช่างแม่งเลย
เอื้อ โดนเป่ากระบาล
โอเค
ตัดออกมาได้เฉาะ2 ชั่วโมง
สวัสดีเว้ย เพื่อนมันอยู่สูงไหมวะ
บ้านกูอะ
แง่ไปดีกว่า
เป็นบ้าบอยากร
ซิง ครับวันนี้มาด้วยแล้วกัน แล้วไปดูหมูดีกว่า หมูมันสร้างบ้านยังวะ เฮ้ย สร้างบ้านตัดเหรอ ว้า
อะไร
เดี๋ยวมาแค่กู บ้านมันสร้างอะไรอย่างนั้นวะน่ะ อะไรอ่ะ มันเยี่ยมหน่อยมันแค่มาเยี่ยมอ่ะ
ยัง
เมื่อกี้ทำบ้านอะไรให้ไกลแล้วอย่าไปแย่งบ้านไปละ
ไปดิ
บ้านมา บ้านไกล หมูไกลว่ะ
มาดูไกลไกลมันจะอยู่บ้านหลังของใคร
ต้องไปอยู่กันแน่นอน เสือ โอ้อะไรวะเนี่ย แต่แล้วบ้านของเกล โอเค
ตกแต่งบ้านด้วย
แค่นี้เลยเนาะ วางไว้แค่นี้ บ้านไม่ได้เจริญขนาดนั้น ตกลงเล่นสายเวทใช่ไหมเนี่ย
ไม่กูซัมมอน
โอ้ปีนมาได้ด้วยเลยเนี่ย โอ้ อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาโอ้ยโอ้ยมีลีเล่นมีลีนั่นแหละดีกว่า
ฮะ เยอะมากเลย
โอ้ยโอ้ยหมูช่วยด้วย เข้ามาเดี๋ยวทำมึง อย่าหลอกให้คนตูดลุก
ปั๊มเงินแบบ easy เดี๋ยวเว้นตัวบินมานะ
โอ้ยได้ไงเนี่ย โย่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 
ปั๊มเงินโคตรง่าย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
แต่กลัวไปตัดนะถ่ายประมาณ30แล้วค่อยเอาไปตัด
เข้ามาเข้ามาเลยเข้ามาเลย อย่าโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอย่า
เจริญกว่า
เฮ้ยกำลังทำที่เจริญเจริญอยู่แล้วผีมาทำไมเนี่ย นี่มันภาพความซิบหายนี่หว่าไกด์หนีเร็วไกด์อย่าไปยุ่งกับมัน มาอยู่บ้านความเจริญ โอ้ย ไกด์ไกด์ โอ้ยเราจะพุ่งใส่มันทำไมนะ อุ้ย มันก็ต้องมาเกิดกับกูนี่แหละ กูทำนวัตกรรม101แป๊บ
มึงปล่อยมึงอยา
ถ้าทุกคนเป็นอย่างเงี้ยทุกคนลองทำดูนะทำบ้านแบบนี้แล้วก็เอามาบล็อกวางไว้ตรงนี้ บอกได้ว่ารอด
กูไม่แต่กูไม่อยากอยู่ไง
ก็มันไม่ใช่บ้าน
บ้านห่างไกลความเจริญ
บ้านไม่ใช่บ้านอันนี้มันไม่ใช่บ้านซะหน่อยอาจจะเป็นบ้านก็ได้
ไม่เป็นไรใส่แซลมอนถูกใจสิ่งนี้อาบิเกล
เอาไหมล่ะหลุมศพมีตั้งเยอะเลยกู
ว่าเลยว่าเลย รอ
โอเควะวางไว้เลยลุมศพอะแล้วมึงก็เดินลงไปด้วย
เอาก็ปวดเฮี้ยนปวดทั้งแม่ปลาแก้วล่างถ้วยล่างจานนี่แล้วนะ
โอ้ยตายนี่ก็แหกปากกูเนาะ
เฮียนี่จักขี้คร้าน คน
หามึง
ทำไมไม่ใช้นวัตกรรมมัน
ไม่เอาบ้านกูอยู่ข้างบน <laughs> กูไม่ชอบบ้านชั้นต่ำ
มันไม่ได้ตำอี หลุมศพกูมีเยอะเลย หรือจะทำสุสานตรงนี้ก็ไม่ได้นะแต่ก็ได้อยู่
ปวดเฮี้ยนปัดเฮี้ยนออก
บ่าย 3:41
โอ้ วางมาตรงนี้แหละโอ้เริ่มเทาละ ผมก็เริ่มมาเช่นกัน ว้าว เว้ย
กูขโมยขโมย
ไม่ไม่ไม่ข้าไม่ได้ขโมยข้าทำได้ก่อน
ขโมยขโมยขโมยไอ้แก่
<laughs> โอ้ยไก่ไก่ไก่ช่วยด้วย
เหี้ยแก่รักของ
ไม่ได้ลัก
ขโมย
ไม่ได้ขโมย ตั้งแต่เกิดมายังไม่รู้มึงใครเนี่ยโอ้ ใครเนี่ย มึงใครอ่ะ
ออกไปหาของแล้ว
โอ้สุสาน สุสานใครหนอสุสานใครหนอเป็นพ่อกู เฮ้ย ฮาบิเคล
ไหน
ฮาบิเกลเกิดนี่ไง
เอามาหน่อย
อยากมา ขอยืมหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
วอ
สายกูไง
เบื่อแล้วดาบอยากใช้ดาบ
อะ
พ่อหาส่งใหญ่แล้ว
แล้วก็พอใช้ได้อยู่
นั่นมีแต่โต๊ะโทรศัพท์นะมันสิ
ไอ้เหี้ยกูตาย
บ่พังจังได
ไหนอาบิเกลออปชั่นดีไหม
ก็ดีอยู่นะ
เอได้อยู่ลดมานะ10อาบิเกลมา อาบิเกลกู
ถ้าใช้ไอ้อาบิเกลแล้วมันจะไม่หายใช่ไหมแต่ว่าถ้าปล่อย
เอามึงลองทิ้งมาดิ
เอามา เฮ้ย
หายไหม
ไม่หาย
เฮ้ย
ดีนะ เออทุกคนก็ลองใช้ดูนะ
อาบิเกลลูกพ่อ
เฮ็ดระบบเสื้อผ้านักเรียนน่ะ
ว่าปิดไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค
โอเคหลุดได้แล้วคุณลุงจบทิ้งเลย
เอ้ย เอาขึ้นแน่เอาขึ้นแน่
แกงมาเรามาถ่ายปกดีกว่า มาเร็วมาเร็วมาถ่ายปก
เดี๋ยวกูทำเก้าอี้ก่อนเก้าอี้กับแคมป์
ไม่ต้องทำเก้าอี้
นี่กูคิดไว้เลยนะเนี่ย วางไว้ตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่า แคมป์เอาวางไว้
มึงเดินมึงไปมึงอยู่ฝั่งนู้น
ไม่หัวขวด ไอ้เกียงมึงมีตัวทองกี่ตัว
ไม่กี่ตัว
ต้ามึงมีตัวทองกี่ตัว
เยอะกว่ามึง มึงไม่ต้องมี